เพิ่งเซ็นไปได้โปรเจกต์เดียวจะเอากี่โปรเจกต์ครับ
เอาจนกว่านายจะทนไม่ไหว
กูแม่งโคตรสงสัยเลยเว้ยบ้านบอสมึงออกจะอลังทำไมแม่งชอบนัดกิ๊กไปโรงแรมวะ
ผมไม่อยากเป็นเหมือนคู่นอนคนอื่นๆของคุณ
นายก็รู้อยู่ว่าฉันรักใครไม่ได้
ผมอยากได้คุณมาทำงานด้วยเงินเดือนสองแสนโอเคไหม
คุณปัดวันนี้มากินด้วยกันเหรอครับ
ฉันไม่ให้นายไปทำงานกับมัน
ผมคงโง่ที่สุดที่คิดว่าคุณเป็นคนจิตใจดี
ไม่ใช่แค่นั้นฉันยังเจ้าเล่ห์ เลว และเลวได้มากกว่านี้อีก
พอได้แล้วหัวใจในวันนี้มันไม่มีทางที่รักเธอมานานก็คงได้แค่นี้ความเจ็บช้ำ
เจ้านายไม่ควรล่วงเกินลูกน้องสินะ
คิดอะไรกับเอลิส เผื่อใจตัวเองไว้หรือยัง
ผมชินกับการที่มีคุณอยู่ในชีวิตครับ
ส่วนฉัน อยู่ไม่ได้อะ ถ้าไม่มีนาย
บอกตัวเองให้พอสักทีไม่มีพรุ่งนี้อีกต่อไป